สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อใหญ่มาโนดนำเรื่องราวของโค้ชด่วนมาเล่าสู่กันฟังอีกครั้งหนึ่ง เนื่องจากว่าวันนี้ทั้งวันครับมีแต่ข่าวโค้ชด่วนทั้งนั้น <laughs> หน้าหนังสือพิมพ์แต่ละฉบับนี่พี่น้องป้องไปเอ้ยจะแม่นคักกะยังว่า ก็มีการวิเคราะห์รายชื่อต่างๆที่จะมาทำหน้าที่แทนโค้ชด่วนนี่แหละแต่ก็มีการเปิดเผยออกมาจากทาง ผู้อำนวยการและเลขาธิการกิตติมศักดิ์วอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับนั่นก็คือ เรืออากาศโทชาญฤทธิ์วงศ์ประเสริฐหรือบิ๊กติ๋มนั่นเองครับ ก็บอกว่าโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุล จะพักทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยไปหนึ่งปี ทำให้ต้องเร่งหาเฮดโค้ชมาคุมทัพ โดยจะเป็นหน้าที่ของโค้ชชาวไทยเท่านั้นเพิ่นว่า <laughs> ใครก็ได้ว่าจะขอให้เป็นคนไทยซะเนี่ย แต่หลายสำนักก็บอกว่าจะไปเอาต่างประเทศมาแต่พญาโนดว่ามีเงินจ้างเขาอยู่บ่ เออมันคือทุกข์คือยากแท้ทางสมาคมก็ได้ ว่าออกงามไหนงบประมาณไม่มีงบไม่มีงบอยู่พอปานนั้นเนาะครับเสียโค้ชต่างชาติมาอุกโพดดอกเว้ย แต่ว่าคนในประเทศไทยนี่โค้ชในประเทศไทยเก่งๆนี่เยอะ เก่งๆเนี่ยเยอะแต่เขาไม่มีโอกาสเท่านั้นเองพี่น้องว่าบ่ครับขั้นพี่น้องว่าคือพญายโนดว่านี่กดหนึ่ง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 ย้ำย้ำเยอะเยอะกดเลขหนึ่ง ทีทีซ้อนซ้อนโหลดครับ คนเก่งๆโค้ชเก่งๆในประเทศไทยนี่เยอะครับแต่เขาไม่มีโอกาสเท่านั้นเอง มีข่าวบางสำนักก็วิเคราะห์ตัวเลือกสามตัวที่จะมีโอกาสมาทำหน้าที่แทนโค้ชด่วนดนัยครับ มาเป็น เฮดโค้ชทีมชาติไทยต่อจากโค้ชด่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ยังสื่อสื่อยักษ์ใหญ่ของเมืองไทยไทยรัฐก็บอกว่ามีอยู่สามคนพันวาดิ หนึ่ง โค้ชแขกกิติคุณศรี อุทธวงศ์ นี่โค้ชแขก มีประสบการณ์ทางด้านการคุมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดเฉพาะกิจศึกเนชั่นลีกปี สองพันยี่สิบเอ็ด รวมถึงไดมอนด์ฟู้ด วี ซี เป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงแต่เรื่องของประสบการณ์อาจจะยังเป็นรองโค้ชด่วน ห่วยก็แม่นแล้วเนาะ ถ้ามีโอกาสเขาก็อาจจะเยอะกว่าก็ได้ครับ คนต่อมาก็คือโค้ชยะครับโค้ชยะณัฐพงศ์ศรีสมุทรธร ศรีสมุทรธรนาค นะโอ้นามสกุลมวลเนาะครับคือนามสกุลพญานนท์เนี่ยมวลอินทรสถาพรวุฒินะ โค้ชยะนี่ครับอยู่กับวอลเลย์หญิงนี่มา ยาวนานครับมาตั้งแต่ยุคของโค้ชออดกิตติพงศ์พุทธ อ่าแล้วก็โค้ชด่วนดนัยด้วยที่มาก่อนที่จะขยับขึ้นมาช่วยทีมชาติในช่วงหลัง คนที่สามนี่ครับ เป็นสุภาพสตรีเขาบอกว่า เขาบอกว่า โอกาสก็สูงด้วยบางสำนักนะ <laughs> โค้ชกิฟครับ คุณวิลาวัน อภิญญพงษ์นั่นเองครับนี่ก็คือผู้เล่นเจ็ดเซียน วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเริ่มรับงานโค้ชครั้งแรกในฤดูกาลนี้แหละครับกับทีมสุพรีมชลบุรี โอ้นี่ก็คืออีกอันหนึ่งครับ ที่เป็นข่าวในวันนี้ ก็มีการคาดการคาดหมายกันไปต่างๆนานาหันละเนาะเฮ็ดจังไหนได้วันซาเนื่องจากว่า ไปว่องว่องเลยกด กดด่วน มาเปิดไม่อิ่มเถอะนะมาคือจมให้ดีเถอะเนาะท่านไปเบิ่งกันนะว่าซั่น ห้วยคันแม่นพญาโนดเนาะครับนี่มาจมมาให้ว่ากันทิศดีกับบ่แม่นดี จมให้อยู่บ่ปะนั่น เอ่อไปซะก่อนต้นเด้อจังเว้ากันเด้อกะสิว่าตอนตัวเนาะ แต่สุดท้ายครับพี่น้องเอ๋ยจะเป็นใครนั้นเราต้องรอกันต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างที่พ่อใหญ่โนดพูดมา คือการคาดคะเนเท่านั้นว่าใครจะมาเป็นโค้ช อาจจะไม่ใช่สามคนนี้ก็ได้ครับ อาจจะไม่ใช่สามคนนี้ก็ได้อาจจะเป็น ใครคนใดก็ได้ <laughs> ที่ซุ่มซุ่มอยู่นี่ก็บ่จักหรอกคือนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบ่ต้องเป็นห่วงครับเนื่องจากว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเรานี่ เก่งๆกันทั้งนั้นครับ ปิดท้ายคลิปนี้ครับมีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับการแข่งขันวอลเลย์บอลโคโววีลีกวันนี้ครับเป็นการแข่งขันระหว่างทีมฮึงกุ๊ก ตีกับทีมเปเปอร์ครับ ทีมอันดับสองตีกับทีมอันดับเจ็ด <laughs> เอามวนกุ๊บทีมกุ๊บเดี่ยนอยู่คือเก่าล่ะครับ แต่ก็เป็นไปตามคาดหมายครับเป็นไปตามคาดหมายแต่สำหรับทีมเปเปอร์นี่เหนือความคาดหมายเพราะว่าได้มาหนึ่งเซตคือกัน ได้มาหนึ่งเซตบ่เป็นธรรมดาได้ครับเซตนั้นก็ได้เนาะครับเป็นการปั่นป่วนป่วนปั่น พอสมควรของทีมฮึงกุ๊กเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ครับ เซตที่สองมานี่ ออกทะเลเสยเลยวะนี่แม่ทีมฮึงกุ๊กกัน จนได้เอาวิลโลลงมาปลายปลายเซตที่สอง มาบ่แม่บ่ไหวตัวเนี่ยว่าสัน แรกๆวิลโลไม่ได้ลงเหมือนเดิมครับ <laughs> ในที่สุด ทาง ฮึงกุ๊กก็สามารถเอาชนะ ทางเปเปอร์ได้ เป็น สามต่อหนึ่งเซตหวานสามเมามวนกุ๊บทิวครับรุ่นรุ่นพญโนดก็รุ่น รุ่นว่าเปเปอร์นี่สิได้ จักเซตนะ <laughs> ได้หนึ่งเซตเนี่ยถือว่าเก่งแล้วนะได้อีหลีแม่ครับ แต่ปัญหามันมีอยู่ตรงนี้บาดที่นี่หลังจากที่ฮึงกุก ได้คะแนนมาสามคะแนนซะแล้วบาทนี่ครับซึ่งทาง เปปเปอร์แบ่งคะแนนไม่ได้ คะแนนมันเป็นแบบนี้ออกมาเนี่ยมันมาเท่ากันกับทีมของน้องสองวิภาวีนั่นก็คือ หกสิบเจ็ดทอกันหรือว่าเท่ากัน แต่ สถิติของทางฮึงกุ๊กน่ะดีกว่าบาทนี่พี่น้องเอ๋ย ชนะยี่สิบสี่ส่วนฮุนไดชนะยี่สิบสอง ฮึงกุ๊กก็พังงาดขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งทันทีสละละครับบาทเนี่ย ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วตอนนี้อันดับหนึ่งก็คือฮึงกุ๊กมีอยู่หกสิบเจ็ดคะแนน อันดับสองก็คือฮุนไดครับหกสิบเจ็ดคะแนนแตกต่างกันที่สถิติ ของทีม อันดับสามก็ชองคอนชังเลสปาร์คอันดับสี่ก็ จี เอส Caltech อันดับห้าก็ ไอ บี เค สำหรับวันพรุ่งนี้ครับ วันพรุ่งนี้วันวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้วันที่ผู้ขายคลิปนี้ วันวันที่ยี่สิบเด้อ หลังจาก ฮึงกุ๊กตีกับเปปเปอร์แล้ววันสา อ่า สำหรับวันพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะเป็นการแข่งขันระหว่างทีม จี เอส Caltech ครับและก็ทีม ชองคอนชังเรดสปาร์ค พวกเราก็มาลุ้นอีกบาทที่นี่ว่า น้องดารินเนี่ยครับจะทำ จะโชว์ฟอร์มผงาดฟอร์มได้ไหมจะได้ลงไหม <laughs> จะได้ลงไหมผู้ข่าวว่าได้ลงครับครับเพราะว่าทีม จี เอส Caltech นี่โอ้ย พักหลังมาเนี่ยอ่อนปวกเปียกเลยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ โค้ชกับป่วยเนาะสู เป็นไปอะไรให้เอาจอยมาคุ้มมันเห็นไหม จี เอส Caltech ครับอืม ทีนี้ปัญหาของทีมฮุนไดเกิดขึ้นครับจะต้องชนะ ไอ บี เค หรือไม่ก็ได้มาหนึ่งหนึ่งเซตนี่ก็ยังดีครับโอ้ขออภัยขออภัยได้มาหนึ่งคะแนนก็ยังดีจะได้มาหนึ่งคะแนนนี่ชนะเลยนะ มาอยู่อันดับหนึ่งคือเก่านะ แต่ แต่ ไอ บี เค นี่ เริ่มฟอร์มดีขึ้นมาจะเป็นจังไหนแล้วพี่น้องเอ้ยวันสะเออแต่ว่ากะ อ้าวเชียร์ทั้งสองทีมครับทั้งฮุนได ทั้ง ไอ บี เค เชียร์ทั้งสองทีมครับพี่น้อง เออดูว่าน้องสองจะได้ลงไหม ปัญหา น้องสองจะได้ลงไหม ในที่ ที่แน่ๆ อาจจะถนอมน้องสองเอาไว้นี่เพราะความคิดพญานอดเด้ ไม่ต้องลง น้องสองถ้าวันวันที่ยี่สิบสองนี่แพ้ ไอ บี เค ก็ได้เข้ารอบคือเก่าไหมครับ ก็ได้เข้ารอบคือเก่าอันซา มันก็มีอะไรลึกๆหลายสิ่งหลายอย่างนี่คือพ่อใหญ่โนดว่าในผู้ใดพ่อหูผู้ใดวิเคราะห์ได้กับวิเคราะห์ต่อท้ายคลิปให้พ่อใหญ่โนดได้หูน้ำเนี่ยครับ วิเคราะห์ต่อท้ายๆไป เอ้ามาพูดมาคุยกันอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณท่านที่เข้ามาคอมเมนต์ครับขอบคุณที่ให้การต้อนรับพ่อใหญ่โนดและช่อง MCTV ของ คุณพี่ปลายฟ้าวันสาขอบคุณอย่างมากมายไก่กองด้วยครับมาอาศัยเพิ่นอยู่ครับพ่อใหญ่โนดบ่มีเฮียนอยู่ล่ะไฟใหม่เฮียนเรียบร้อยแล้วครับ ว่าสันสาเอาละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ